วันนี้พ่อให้เลขเด่นก็คือศูนย์หกเจ็ดติค่ะ
มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
มันสิกอดกันแม่นบ่พ่อ
คันสามตัวเนี่ยมันคันได้ลางเทื่อมันได้แค่สองตัวเนาะ
ค่ะ
มันนี่เฮ็ดได้สามตัว มันมีสามมีสองทีนะมีตัวเดียวก็มีลางเทื่อ
พ่อ แสดงว่ามั่นใจได้นี่
สามตัวมันก็คือว่ามันผิดแล้วเลยเนาะ
อืม ค่ะ
คันมันมาเอาใส่นี่รถนี่เอาใส่ศูนย์สามรถ
เลขล่าง
ศูนย์สามกับสิบสี่
ศูนย์สามกับสิบ
ล่าง
อ่ามีมีสองคู่
สี่ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นี่ล่ะเพราะว่ามันเด่นมันเด่นศูนย์กับหนึ่งนะ
ค่ะ
บ่ผิดแล้วล่ะมันออกนอกพื้นที่ซ้ำ
เลขสัญจรเหรอพ่อ
คันล่างนี่ไปที่ศูนย์สามกับหนึ่งสี่รถติจ้า
สัญจรนะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่บ่ได้กลับเด้
ค่ะ
อืม
คันข้าง
เลขบนมันมีเป็นเจ็ดคู่กับตัวเจ็ดหกเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะเมื่อนี้เดินทางมาอยู่ที่บ้านของพ่อชัยนะคะ หรือว่าอาจารย์ชัยนะคะ ที่จะมาตามก็คือจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะบรู้ว่าพ่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะผู้เทือมันมักร้อยเขาย่ามโค้งสุดท้ายนี่แหละมื่อนี้ก็เลยต้องมาสักวันพี่น้องนะคะ
เด็กเด็กบ่อยู่
ย่านมันร้อยเขานะคะสวัสดีค่
จ้า
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ะพ่อ ย้อนแสงบ่พ่อเปลี่ยน
เอาวะเอา
บ่ย้อนบ่ย้อนบ่ย้อน
มุมได้บ่ เปลี่ยนมุม
บ่ย้อน
ชัดเจน
พี่พ่อ
ได้กันนะ
มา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 จังแจ้งเสื้อหนูนี่เออเลขสีขาวนี่มองนี่แหละ
อืม
เปลี่ยนหมองกันดู
เปลี่ยนวันเนี่ยสิ
งวดที่ผ่านมานะครับ
เปลี่ยนบอล
ของคุณพ่อชัยกับเขาอยู่ครับหนึ่งสองสองหนึ่งครับ
อ่ะทางไหนมันเท่ากัน
อือฮึ
นั่งพ่อนั่งให้
ตามต่อกันนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
เอานี้นะ
อืม
อ่ะโอเค
มันติดพื้นมันนั่นนั่นบ่
โอ้โอ้มันบ่ได้ติ
อะไรเด้อ
โอ
มันดี
้พอดีเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคให้มันแจ้งเนาะ
โอเคได้ครับวันนี้นะครับเพิ่นเปลี่ยนหมองอาจจะแตกสามตัวนะครับงวดนี้ อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนหมองแล้ว
มันก็อันนี้เขาจักว่า
<laughs>
ว่ามันรถเขาอ่อนมาให้เส้นหน่อยนะแล้วเอารถใหม่สันนี้เลยเนี่ยก็เลย
<laughs> นั่น
ครับ
ล่อๆบน
พี่พ่อสิเอารถใหม่ป้ายแดงเด้พี่น้องมื้อนี้
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ได้เอาไฟแดง
เอารถ
บ่เก่งปานนั้นมันมี
ป้ายแดงก็เอารถพ่อ
คันมือสองนี่ล่ะ
ค่ะ
ไม่สำหรับเฮาพ่อ
คิดว่าจั่งซั้นแหล้ว
เอาไม้ไว้ก่อนนี่ล่ะพี่น้อง
ใช้รายเลขอันไอ้เขียลงไปเห็นไหม
ฮะ
มันได้เพิ่มคู่เดียวได้เพิ่มตัวเดียว
โอ้มีเลขเพิ่ม
ฮะเพิ่มเติมบ่ครับ
เพิ่มเพิ่มตัวเดียว
เอาอันมาให้พ่อเบิ่งในตัวที่เขียน
เกือบบ่มา
มันได้
ไว้นั่น
ตัวนี้
เฮามาแบบจู่โจมอีพ่อหาหนังสือเก่าเพิ่นบ่เจอ
จักมันเอาไว้ไสแหม จักเอาไว้ไสนะมันก็
ครับ
เอามาให้พ่อเบิ่งก่อนทวนตัวเลขเก่า
เพิ่มเติมด้วยได้กับเพิ่มเด้อพอเด้อถือว่าโค้งสุดท้ายนะครับ
อืม
ไก่มือเด้อพอ
คัดเอาแขนๆโลดพ่อเอ้ยอย่าเพิ่มหลายเด้
ตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
นั่น เสียงอันนั้นบ่โอ้นึกว่าปกป้องบ่แม่นตัวนี้
ก่อนจักหน่อยเขาจะมาส่ง มันครบอยู่มันบ่ได้เพิ่มหรอก
ฮะครบบ่ครับอ่ะแสดงว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
บ่ได้เพิ่มดอกครับ บ่บ่ได้เปลี่ยนแปลงครบอยู่ว่ามันบ่ได้ลงตัวนี้ บ่ได้ลง
บอกทาง เอฟ ซี เพิ่นมาจากอุดรฟังเนี่ยพ่องวดที่ผ่านมา
บ่ได้ลง สามเจ็ดก็มีคู่นี้แล้วมีเท่านี้แล้ว
อืม
วันที่ผ่านมาเข้าแม่นบ่ค่ะพ่อ
เข้าอยู่ทั้งวิ่งทั้งหยัง
ตั้งแต่บ่ได้มาตามพ่อนี่มันตั้งแต่
โอ้ยเลขกัน อันนั้นจักเท่าใดเที่ยวเนาะเลขกันสามตัวแหม
โอ้เขาเขาสามโตเลยบ่จ้า
เขา สามตัวก็เข้า สูตรที่ให้อัน นั่นล่ะ
ให้ลูกชายไป
สูตรมันลางเทื่อมันก็เข้าโต๊ดลางเทื่อมันก็เข้าเต็มอยู่
เพิ่นบ่มีเวลาได้เฮ็ดเพิ่นบ่รู้ แต่ว่า
ก็เลขสามตัวใหญ่วงอีกตัวหนึ่งอะนะให้เราวงตัวนึง
หนูสิวงกลมเพิ่ม
วงกลภูมิตัวนึงนี่
อืม
คือตัว
จักงวดติดพ่อสามงวดติดหรือสี่งวดติดจ้ะตั้งแต่บ่ได้มาตาม
มัน มันก็บ่มันสามงวดสี่งวดแล้วว่ะ
อืม สถิติมันเดินดีมันเข้ามา
เดินเดินไข่อยู่เด้ ไข่กวด บางอันช่วงในพรรษาอยู่
ค่ะ
ออกมาแล้วนี่ไข่มัน
ออกพรรษามาพะนั้นคือเป๊ะติ
มันหาหาอันที่เขียนไว้บ่เห็นมันจักมันเอาไว้ไสเนาะสีกออกทิ่มก็มี เออ
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวใดพ่อ
เขาสิบสองมันหั่นมันมันออกยี่สิบเอ็ดเนาะ
มันออกตัวกลับ
มันออกตัวกลับ
ค่ะ
ก็วิ่งก็วิ่งตอนน่ะวิ่งแปด
ค่ะ
วิ่งแปดมันก็เข้า
แต่ว่างวดก่อนๆพู้นมันมันแตกมันเข้าสามตัว
สามแปด มันเข้าสามตัวเด้ สามตัวแต่ว่าเข้าตัวโต๊ดไหม
อ๋อสามตัวโต๊ด
เข้าตัวโต๊ด
ค่ะ
มันบ่ได้เข้าตัว
คัน ผู้หมุนหกประตูก็ได้ตรงเนาะพ่อเนาะ
อืมได้เต็มแล้ว ครับมันมีมันมีสองตัวนึงมันได้อันมันได้อิหยังล่ะ มันแปด แปดสามสองโอ้ยแปดสองสามเนาะมันออกสองสามลางไหม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะตัวหนึ่ง เพราะมันบ่คนมันบ่ค่อยเล่นเด้เป็นเป็นสามตัวมันมาออกลางเนาะ
อืม
ค่ะ
คนบ่ค่อยหมุนนะ
เพิ่นบ่ตัดจั่งซี้บ่พ่อ
บ่ตัดบ่ตัดบ่ตัดเล่น
ค่ะ
สามตัวก็ยังบอกว่าวงไว้อีกนั่น
โอ้วงเพิ่ม
คิดว่าออกวงเพิ่มจักตัวจักตัวหนึงแน่
อืมให้วงเพิ่มเอาปากกา
อืมวงเพิ่มตัวนึง
มาวงไหม
บ่ได้เอามาจ้ะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาบ่
จะตัง
ไปตั้งวงให้พ่อนำแหน่แต่ว่าวงเพิ่มอีกแนวซั่น
ตาแดง เพิ่มตัวนี้เนาะ
อ้าวพ่อสงสัยตัวใดที่พ่อว่าอั่น
ตัวนี้พ่อ เอาพ่อวงอ่ะ
ที่พ่อว่ามันสิบ่ได้บ่
มัน สงสัยหก
ว่าแม่นอั่นบุญธรรมพี่บุญธรรมบ่ได้ลงคลิปก่อน
เจ็ดหก
อ๋อ
พ่อวงเลยจ้ะ
เจ็ดหกมันมันมีอยู่ในนี่มันมันมาเสียนะ
เอาปากกาวงเลย
มาไล่มันแล้วมันเสียก็เลยบ่
บ่เอาบ่จับบ่พ่อ
บ่จับที่จริงอยากลงอยู่ ไอ้หกกับเจ็ดมันมันติดอยู่ในนี้อะนะ
หืม
อื
อ
ม
มันมันสิหลายโพด
ืม
มันติดอยู่ในเด่น
เลยว่าอยากลง ติดอยู่ในเด่นอยู่ว่าหันมามาเสีย
อ๋อขาดตัวเดียวหกเจ็ดตี
มาเสียหม้องนี้
มันสิกอดกันตี
จังว่านี่แล้วย้านนะ
โอ้
ย้านมันขาดตัวหนึ่งนี่มันนั่น
เขียนใส่เลยพ่อหกเจ็ดนั่น
ให้เรามาเขียนให้เรามาเขียนเอาให้เรามาเขียนเอา
เอาไหม สีแดงนั่น ก็บ่เป็นหยังเอาใส่นี่ไหม ใส่นี่เจ้าสิวงตัวใดเจ้าก็วงเลยเขียนใส่เลยบ่เป็นหยัง เป็นตัวเพิ่มนะพ่อเนาะ
ตัวเพิ่มคือตัวนี้นะคันคัน
เจ็ดหก
นั่นล่ะเจ็ดหก
อืม
เดินก็เดินตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เพิ่มนี่
เอาวงไว้แน่เจ็ดหกวงไว้แน่มันบ่เห็น
ตัวสุดท้ายว่ามือสุดท้ายว่าติ อ่ะ
ตัวคะนิ่ง
คือมันลำลำอยู่ มันมาท่อม
แดงจึ้งครึง
คืด
กับตัวนี้
ตัวคะนิ่ง
น้ำตัวนี้บ่พ่อ
คือน้ำตัวนี้ล่ะ
โอ้เกือบบ่มา
เพราะว่ามันมันท่อมเหล็กอยู่ในวิ่งนะ
ค่ะ
อืม
มันอยู่ในเด็กวิ่งเด็กเด่น
เหล็กวิ่งมันมันติดเข้าตัวนี้ว่าจากมันออกมาก็เป็นเจ็ดหกนี่ล่ะ
ค่ะ
คะนิ่งน้ำตัวนี้ โอ้ยถ้าบ่มากก็สิบ่ฮู้ตัวนี้
ผิดแล้วคันมันออกคันมันออกตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
สิเสียดายที่พ่อ
<laughs>
ถ้าว่าบ่ผิดเลย บ่ผิดดอกมัน
มัน ค่ะ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง
ตัวติด บ่แน่เด้
ค่ะ
ล่างมันก็มีตัวนี้เนาะมันมันให้มากลับกับตัวนี้
ตัวใด
ตัวสามตัว
นี่
อ๋อ
มันให้เป็นตัวกลับมันก็ออกได้เมื่อได้ยี่สิบเอ็ดเนี่ยออก
ค่ะ
ค่ะ
ตัวของสีมันก็เป็นตัวออกอยู่เลขตายออกมันเลยยี่สิบเอ็ด
เจ็ดสามหนึ่ง
ปีนี้ออกสองเทื่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสองสองหนึ่งออกสองเทื่อดอก
สอง สองหนึ่งนี่สองเทื่อเด้เรื่องเงินอยู่
ค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นไปได้นะพ่อ
ห้วยเลขเขาปั่นอยู่หม้องพุ่นเนาะ
งวดนี้ห้าง
อะไร
อ้าว
สัญจรบัดนี้ก็บ่แน่เด้ติจ้า
สัญจรมันก็มันไปทั่วทีปนะ
ค่ะของเพิ่นหมุนอยู่พุ่นติ อันนี้ก็คำนวณตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
เขาก็เขียนเอาอยู่ที่ สูตรไปสูตรมันก็ว่าล่ะ
ค่ะ แต่ตามตามสูตรพ่อเฮ็ดมาพ่อก็มั่นใจแม่นบ่ค่ะ
ว้าย คิดว่าอยู่นั่นแหล้วคิดว่ามันสิไปเดินอยู่นั่นแหล้วมัน
คันได้เดินแล้วมันก็สิเดินต่อเนื่องไปอยู่แม่นบ่ค่ะ
ซุมนี้ล่ะนี่
อืม
มันติดอยู่ในหมู่เลขวิ่งนั่นนะเลขวิ่งหมด
แม่นบ่
เลขเด่นติดอยู่ในเลขเด่นหมด
ติดเลขเด่น หมายความว่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดจะสิบ่พอ
จังซี่จังซี่ล่ะเจ็ดหกจังซี่จังซี่ล่ะ
หกเจ็ด โอ้
ยันไปนำกัน
แสดงว่าเลขวิ่งพ่อนี่จะกอดกันมา
ขอได้คันสามตัว
ฮะ
คันมาสามตัวนี่มันมันชอบอยาก ติดมานำกันนะเลยเลยอยาก
อืม
ยันลืมตัวนี้
ก็คือคิดน้ำสามตัวอันนี้ล่ะ
อ่ากินน้ำมาเจ็ดหกนี่ล่ะ
มันขาดตัวเดียวคือเจ็ดหกแม่นบ่ค่ะ
มามา <laughs>
เอ้า
มันก็มา
ผู้บ่าวมาแล้วมาพี่
แม่บ่อยู่แม่เพิ่นไปนั่น
เลิกโรงเรียนพอดี
บ่ลูก ค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้อีพ่อยกตัวเลขให้นะจ๊ะ
เอาโชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยนะคะ
ให้ตัวนี้เพิ่มเด้อนี่
ตัวเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
ฮะ
เนาะตัวขึ้นน้ำ
ตัว หกเจ็ด
ผู้ใดเลี้ยวเห็น
หกเจ็ดหก
ผู้ใดเลี้ยวเห็นจังมีโชคได้พอเขียนตัวนี้หน่อยหนึ่ง
กลับเนี่ยล่ะ เอาซ้ำนั่นล่ะ ตัวใหญ่หลายเพิ่นว่าโอ้ยบ่เห็นไว้เพิ่นสิว่าอีกว่าหยัง
เจ็ดหกนะคะ ตัวใหญ่หลายผัดวัติพอ
อ่าเอาตัวซ้ำนั่นล่ะ
ผู้ใดตาดีจังสิมีโชค
อืมคิ้วแล้วบัดนี้ เนาะเห็นบ่
เห็นบ่
อย่าลืมนะคะตัวแดงๆโค้งสุดท้ายเนาะค่ะตัวพ่อเราขึ้นน้ำ
อืม เพิ่มเพิ่มตัวนึงเพิ่มตัวนึงล่ะตัวนั้นล่ะ
ตัวขึ้นน้ำอำลำอำลำมาสั่น
ขยายกันเด้อพี่น้อง
มันอยู่ในตัวเลขวิ่งเลขอันเด่นนะ
ขยายตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ฮะขยายแล้วบัดนี้เดี๋ยวนิ่งๆกันพอแป๊บนึงนิ่งๆกันอ่ะ
เนาะ
อ่ะท่านผู้ชมนะคะ มันจะได้มนตการตัวใดเด็ดสุด
โอ้ก็ถามอีพ่อเพิ่นแล้วจ้ะ
หืม เอาเราบอกและเด้เมื่อกี้นี่ เราว่าอย่าลืมเราว่า เลขเด่นเล่านี่มันสิมานำกันเราว่า
อ่าเรียนมันยังมานำกันนี่สามตัวนี่ล่ะ
ศูนย์หกเจ็ด
อื ม
มีมีศูนย์มีหกมีเจ็ดที่เอาสิจับคู่กันมาสะสองตัวนะ
ความหมายคือ ที่คะนิ่งนี่คือตัวนี่ล่ะ
คือเจ็ดหกนี่ล่ะเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ล่ะ
อ๋อจับคู่ศูนย์หกให้แล้วศูนย์เจ็ด
ค่ะ
มามาจับหมดเหรอ
ก็จับให้แล้วหกเจ็ดเพิ่นบ่จับติ
เหลือคู่นี่นะ เหลือคู่นี่ล่ะ
พ่อเราเลยคะนิ่ง
อ๋อ ก็เลยเหลือคู่นี้
น้ำเดินคู่นี้เนาะ
ค่ะ
มันจะกอดข้อกันมาในสามตัวนี้
โต
อืม
เนาะพ่อ
โตได้เว้นไว้มันแฮงมากมาติ
คิดว่าซั่นนะมันจากสอบจังซั่นเด้ เห็นว่าอันตอนอันสิบเจ็ดน่ะ
ค่ะ
เขียนสิบเจ็ดอันเขียนเอกมันพาเขียนสิบเอ็ดไปเขียนสิบเจ็ดมันถือซ้ำ
ค่ะ
จ้า
มันเป็นจังซั่นเด้มันมันอยากกลับเป็นจังซั่นล่ะส่วนมาก
แม่น
เขียนผิดบันทึกบ่ครับ
เขียนผิดเพิ่นถือ
แบบเราบ่ได้ตั้งใจน่ะเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหล้ว
อ่ะจะได้ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะ เป็นแนวทางจ้าพ่อ
มันซื้อพุทอันก็ถืออยู่ดอกมันหั่น
นะพ่ออ่าฮะ
มันเป็นหยังไงว่าถือกันเลขกันน่ะ
ค่ะ
เลขยี่สิบเอ็ดไผสิไปซื้อเนาะ
ใครจะไปซื้อ
ไปซื้อแต่สิบสองน่ะซื้อสิบสองยี่สิบเอ็ดบ่ออกดอกเขาว่า
<laughs> คือว่าคือพ่อโหเสียโอ้ยบ่มักประสัน <laughs> เราว่า
อืม บ่มักเลยบ่มักเลยเลขสองสองหนึ่งของเราเนาะ
อันนี้เลขเลขใดบ่มักพอมันสิออกได้
งวดนึงหั่น มันบ่มักสิบสามเด้อนี่
<laughs> บ่
อืมมันสิออกอยู่จังสิบสาม
มันบ่มักนี่มันมักออกเด้
เออ มันเป็นเลขกระเทือนเป็นเลขบ่จังได๋บ่เลขสิบสามมันก็
ค่ะ
เป็นเลขคนบ่ค่อยมัก
นั่นอันตัวเพิ่มเติมคือ
แม่นบ่พ่อ
เจ็ดหกบ่พ่อ
คือคือเจ็ดหกนั่นล่ะ
อืมครับนี่แหละเป็นแนวทางของอาจารย์ชัยนะครับ
เอาเอาไว้หั่นล่ะ
เดี๋ยวจะแคปหน้าจอด้วยครับ
มี
คนใดตา
เดี๋ยว
มีเท่านั้นเพิ่ม
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ดียังสิเห็นได้จังสิมีโชค
<laughs> ลีๆอยู่จั่งซั้นล่ะตัวมันสิออก
<laughs> ค่ะ
เจ็ดหกสีแดงๆ
ตัวบ่คือหมู่ตัว
ค่ะ
นะครับ
แดงจึ่งครึ่ง
อ่ะพอขอบคุณหลายๆค
อ่าๆ
ขอบคุณค่ะพ่อ
่ะ
โชคดีโชคดี
สุขๆมันๆสุขุสุขคนนะพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ถือว่ามาตามชมสุดท้ายครับอาจารย์ชัยหรือว่าคุณพ่อชัย
มื้อนี้วันที่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ